ก็เยอะนะครับ จะมาดูความงามครับ นี่ครับ สุดจะบรรยายครับ ขวดน้ำปลาดีๆนี่เองครับความใหญ่ โอ้สุดยอดครับรังนี้ น้ำเต็มเลยครับช่ำๆเลยครับน้ำทั้งนั้นนะครับนี่ครับ ถึงก้อนน้ำจะไม่สวยนะครับแต่ก็ใหญ่แล้วก็เต็มไปด้วยน้ำครับ ผมว่ารวมรังแล้วประมาณเกือบ2 กิโลครับเนี่ยครับ ไปครับแพ็คใส่ถุงกันครับกว่าจะเอาลงมาได้สวยงามแบบนี้ครับ ลูกค้าที่เข้ามาชมคลิปก็อย่าต่อแล้วกันครับ ต่อยนะครับรังนี้ ก็สวัสดีตอนสายๆครับผม วันนี้ไม่ไปขึ้นตาลนะครับวันนี้มาขายของตลาดนัดกับน้าครับ ก็ลงของเสร็จตั้งแต่ ตี 3:30แล้วครับ ลงของเสร็จประมาณ6 โมงเช้าครับ ก็ให้น้าขาย รออยู่นู่น2 คนครับผมมายกของกับขึ้นของครับ แล้วก็ขับรถช่วยน้าครับ ก็เลยออกมาสำรวจ ดูมิ้มครับก็ได้2 ลังแล้วครับแต่อยู่รถยังไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ ส่วนนี้ลังหนึ่งครับได้มาเมื่อกี้ครับ นี่ครับก้อนน้ำเต็มนะครับ เพราะว่าอยู่ในช่วงเดือน 5ครับ ลังก็ถือว่าได้นิดๆครับ ก็ไม่เป็นไรครับแถมลูกค้าไปครับลูกค้าได้กินลังแล้วก็น้ำด้วยครับ ผมขายยกลังครับเหมือนบอกในทุกคลิปแล้วครับ บางคนก็จะว่าผมเอาลังไปทำไม ไม่ปล่อยให้มันขยายพันธุ์ประมาณนี้ครับ ผมก็บอกไว้นะที่นี้ครับเพราะว่าผมขายยกลังครับผม ขออภัยด้วยครับสำหรับคนที่ หาว่าผมเอาลัง ไปทุกลังครับ มันเป็นอาชีพครับผมต้องเข้าใจกันเลยครับ เจอลังหนึ่งครับใหญ่มากครับ เดี๋ยวกลับกล้องครับกลับกล้องให้ดูครับอยู่บนหัว นะครับดำๆครับ ต้นข่อยเล็กๆครับ นี่ครับเล็กจริงครับต้นข่อย นี่ครับเล็กมาก แต่มิ้ม หูช้างครับรังบักใหญ่ ผมนึกว่าผึ้งครับทีแรก รังใหญ่มากครับ หวังว่าก้อนน้ำจะเต็มดีครับถ้าก้อนน้ำเต็มนี่กิโลกว่าๆไม่ขาดครับ ไปครับเดี๋ยวหาทำครบก่อนครับเพราะว่ารังมันใหญ่ครับแล้วก็ฝนเพิ่งตกไป วันสองวันเลยครับน่าจะดุ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ โน้มกิ่งลงมาแล้วครับ เห็นอะไรไหมครับท่านผู้ชม ความใหญ่ครับ เท่าขวดน้ำโค้กครับ ก้อนยาวไปถึงนี่ครับ เหมือนก้อนน้ำจะแตกครับ ผมรีบตัดก่อนครับเดี๋ยวค่อยดูอีกทีครับ เพราะว่ามันจะแคงลงมาครับ นี่ครับก้อนน้ำโอ้ยใหญ่มากครับ หนักตึ๊บเลยครับดูครับ นูนออกมาฝั่งนี้ เนี่ยครับมันจับอยู่แบบนี้เลยครับกิ่งเล็กๆแบบนี้ขึ้นไปเองเนี่ย เราก็ค้ำตรงนี้ไว้นี่ครับรังที่มันขาดออก ไปครับผมขอใส่ถุงนะครับ ก้อนน้ำเริ่มแตกแล้วครับ ครับรังเต็มๆครับ ใหญ่มากครับใหญ่แบบ อู้แทบไม่เชื่อครับว่าเป็นรังมิ้มครับ มันๆครับ ได้ 3-4 รังแล้วครับวันนี้แล้วก็เจอไว้รังหนึ่งอยู่กอไผ่ครับ เดี๋ยวกลับไปค่อยย้อนไปตีครับรังนั้น ก็เอายากอยู่ครับมันอยู่สูงไปครับ เดินหากันอีกครับในป่ายูคานี้แล้วก็จะวนออกไปหาน้าแล้วครับ ไปกินข้าวแล้วก็ขึ้นของครับผม ก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับผม นี่ครับก้อนน้ำช่ำๆปิดตาเต็มเลยครับ ไปกันต่อครับผม ก็ไม้แบบนี้ครับเป็นต้นไม้ที่ นี่ครับต้นไม้แบบนี้อยู่แซมในป่ายูคาครับ ป่ายูคาเล็กๆบ้างใหญ่บ้างครับมิ้ม จะชอบมาเกาะแอบๆอยู่ครับ ก็ เจออีกรังหนึ่งครับ ใหญ่ยักษ์เหมือนกันครับ นู้นครับบักใหญ่เลยครับ สูสีกันกับรังเมื่อกี้ครับใหญ่มากครับ ต้นสะเดาเล็กๆเองครับนี่ครับ ต้นสะเดาเล็กครับ มันกับมิม บักเอฟเลยครับ ใหญ่มากครับ เดี๋ยวผมขอหาอะไรทำครบก่อนครับไปลุ้นกันครับ ขึ้นได้อยู่ครับเดี๋ยวขึ้นไปตัดมาครับ ครับผมสอยลงมาแล้วครับ ว่าจะเอากล้องขึ้นไปถ่ายให้ดูด้วยแต่ว่า ต้นเล็กครับกิ่งเล็กยังว่าแหละครับ นี่ครับความงามครับ ก้อนน้ำเต็มฉ่ำๆครับเต็มถึงนี่เลยครับ รังก็โอเคครับ ไม่แพ้กันกับรังเมื่อกี้ครับนี่ครับรังเมื่อกี้ใหญ่ๆ สามรังแล้วครับ 4 5กับรังอยู่รถแล้วก็6กับรังที่เจอไว้ครับเดี๋ยวย้อนกลับไปเอา ไปครับเดินหาอีกสักแป๊บแล้วก็ย้อนกลับไปเอารังนั้นก็ กลับไปหาน้าแล้วครับเพราะว่า ผมเอาถุงมาแค่4 ใบครับ มันไม่มีที่ใส่มิ้มแล้วครับ ไปกันครับผมมันหมานครับวันนี้ นี่นะครับไม่ใช่ผมโม้นะครับ ในป่ายูคาครับมันจะชอบเกาะอยู่ตามต้นไม้แบบนี้ครับ นี่ครับรังมิ้มที่เราได้มาครับ3 รังแล้วครับ นี่อีกรังหนึ่งครับไปครับ อดใจไม่ได้ครับไม่มีถุงใส่ก็ถือเอาครับตีครับ ไปกันครับผม รังสวยอยู่นะครับนี่ ผมยังไม่ได้ตีรังนั้นนะครับผมเดินเล่นๆมา โอ้อยู่ในกอไผ่ครับ ใจที่สุดของวันนี้เลยครับนี่ ก้อนน้ำปิดมิดครับ โลกว่าไม่อยู่ครับ ผมคงต้องกลับไปเอาถุงแล้วก็มาตีใหม่ครับ มันต้อง ใส่ถุงขนาดใหญ่มากครับ อยู่จนสุดคอนครับสุดคอนไม้เลยครับ ไปนะครับงั้นเรายังไม่ตีครับเรากลับไปเอาถุงค่อยมาตีอีกรอบนึงครับ ไปกันครับผมครับก็ตัดรังเล็กมาก่อนครับ ก้อนน้ำสุดยอดอยู่ครับ รังก็มีผีเสื้อคืนเข้าแล้วครับ เอาไปให้ลูกค้าย่างแล้วกันครับ ก้อนน้ำก็โอเคครับ นี่ครับสดจุ่มๆนะครับ ไปกันครับผมเดี๋ยวกลับมาเอาอีก2รังที่เจอไว้ครับ แพ็คใส่ถุงแล้วก็ไปรถครับ ครับก็สรุปได้ขึ้นของครับขึ้นของเสร็จแล้วครับ ก็จะออกมาดูมิมครับ พอดีแม่ว่า มีรังหนึ่งครับอยู่บ้านรังใหญ่มากครับเดี๋ยวตัดมาดูครับผม นี่ครับรังมิมครับ ใหญ่แบบสุดๆครับ ดูก้อนน้ำครับ ถือมือสั่นเลยครับนี่รัง ใหญ่มากครับ โอ้ ก้อนน้ำเต็ม ไปครับแพ็คใส่ถุงแล้วก็ไปเอารังที่เราเจอเมื่อเช้า ส่วนนี้มิ้มที่เหลือครับนอกนั้นก็แบ่งน้าแบ่ง แม่ไปกินหมดแล้วครับแบ่งไป 4-5 ลังครับผมเอาไว้แค่นี้ครับ ไปหาเอาใหม่ครับ ก็มาเดินดูอีกป่าหนึ่งครับยังไม่ไปป่า ที่ เราเอาไปเช้าเนี่ยครับ มีรอยผึ้งครับนี่ครับ แต่เจอมิ้มครับนั่น เดี๋ยวขึ้นไปดูกันครับผม ต้นควันแล้วครับ ก็น้ำเต็มดีมากครับ หลังก็อ่อนกำลังกินครับ ไปครับผมตัดไป ชมกันข้างล่างครับผม เรียบร้อยครับผม สวยจัดครับรังนี้ครับไม่ใหญ่แต่สวยครับ ทั้งก้อนน้ำทั้งรังครับ ไปกันครับผมไปต่อครับ ครับเรียบร้อยครับแพ็คเสร็จถุงเรียบร้อยครับ ถุงของเรานี่ใหม่ๆทุกถุงนะครับสะอาดครับ แพ็คใส่ถุงแล้วก็รัดหนังยางครับเรียบร้อย ฝุ่นไม่เข้าได้แน่นอนครับ เอาวางไว้ตรงนี้นะครับ นี่ครับเราเอาปุ่มนี้ครับเมื่อกี้ แต่ว่าเจอ รังหนึ่งครับอยู่ตรงนั้น เห็นแต่ไกลเลยครับดำๆใหญ่ๆ นั่นครับ มิ้มนะครับรังใหญ่ครับใหญ่มาก นั่นครับ ไปครับไปชมกันใกล้ๆครับเดี๋ยวทำครบไปตีครับ นี่ครับต้นไม้ที่ผมขึ้นมา มานั่งอยู่บนต้นไม้นี้ได้ไงครับไม่รู้ นี่ครับ สันมิ้มอยู่ต้นข้างๆกันครับ แป๊บนึงครับ ก็น้ำครับ ติดตาสวยมากครับ ก้อนใหญ่นะครับใหญ่ใหญ่ใหญ่มากๆครับดูฝั่งนี้ครับ นี่ครับใหญ่จน <laughs> บางต้นไม่มี ไปครับผมตัดไปชมกันข้างล่างครับ ดูความลำบากที่ขึ้นมาครับ นี่ครับ ต้นไม้พาอินนะครับนี่ที่กล้องสั่นนี่ครับ แต่ไปชมกันข้างล่างดีกว่าครับ ก็ยังพยายามถ่ายให้ดูนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ไปแล้วครับตัด มิ้มกันครับ ลำบากครับลำบากมากแกเลือกนี่ครับรังสวยครับ เกสรดอกไม้ขี้ผึ้งก็เยอะนะครับ แต่มาดูความงามครับ นี่ครับ สุดจะบรรยายครับ ขวดน้ำปลาดีๆนี่เองครับความใหญ่ โอ้สุดยอดครับรังนี้ น้ำเต็มเลยครับช่ำๆเลยครับน้ำทั้งนั้นนะครับนี่ครับ ถึงก้อนน้ำจะไม่สวยเลยครับแต่ก็ใหญ่แล้วก็เต็มไปด้วยน้ำครับ ผมว่ารวมรังแล้วประมาณเกือบ2 กิโลครับเนี่ยครับ ไปครับแพ็คใส่ถุงกันครับกว่าจะเอาลงมาได้สวยงามแบบนี้ครับ ลูกค้าที่เข้ามาชมคลิปก็อย่าต่อแล้วกันครับ ต่อยนะครับรังนี้ต่อยเป็น10นะครับ แต่ผมไม่ค่อยแพ้ครับก็เลยไม่เท่าไหร่ ไปกันแล้วครับผมหากันต่อครับ สวยงามครับสวยงาม อีกหนึ่งรังครับต้นกระถินครับข้างต้นสัก นี่ครับ รังสวยแล้วครับหัวน้ำ นูน นี่ครับ ใช้ใบไม้2 ใบครับ ไปครับไปลุ้นกัน ว่าน้ำจะเต็มดีหรือเปล่าครับ สวยจัดเลยครับ ความสวยยกให้รังนี้ครับวันนี้ ให้ภาพบรรยายครับ ทั้งก้อนน้ำทั้งรังครับ ไปกันต่อครับผม ที่เห็นไว้ก็เหลืออีก2รังครับแต่ว่าอันนี้เดินหาดู เพิ่มเติมครับได้เรื่อยๆอยู่ครับ ไปกันครับครบพร้อมครับ ตีมิ้มยักษ์ใหญ่กันครับ ผมว่ายาวสุดใหญ่สุดครับรังนี้ ของวันนี้ครับ ที่ผ่านๆมาก็ว่าใหญ่ครับรังนี้ผมว่ายาว แต่ก้อนน้ำจะสู้ รังที่ตีไปหรือเปล่าครับไปลุ้นกันครับผม นี่ครับความสวยงามครับดูเอาครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับ ขาวอะไรครับ ก้อนน้ำปิดตา ใส่จน สุดไม้เลยครับนี่ครับ เราจะจับยังไงครับเวลาตัด โอ้ย ก้อนน้ำยาวมากครับ ไปครับตัดไปชมข้างล่างดีกว่า ยืนก็ยากครับแล้วก็หาวิธีตัดกันครับ ก้อนน้ำสวยครับ ยาวมากครับ เต็มๆนะครับก้อนน้ำนี่ครับโอ้ แต่รังอันนี้ผมเอาไม้แย่ไว้ครับเพราะว่ามันไม่มีที่จับนี่ครับจะร่วงแล้วไปกันครับ เดี๋ยวหาอะไรมัดรังไว้ครับผมจะเอาตะก้อนน้ำไปครับ ไปครับขอตัวมัดรังแป๊บนึงครับ ครับ รังก็มัดแล้วก็แขวนไว้ใกล้ๆที่เดิมมันครับ เดี๋ยวก็มาจับครับเริ่มจับแล้วครับ ไปกันครับไปเอารัง ที่เจอไว้ครับแล้วก็กลับบ้านกันครับผม เรียบร้อยไปแล้วครับ ครับมิ้มเกาะอยู่นี่ คนเอาไปก่อนครับ เจอไว้ผมไม่ตีครับแล้วก็ไม่ตีไปก่อน ไปเอา ไม่เป็นไรครับแค่นี้ก็ได้เยอะแล้วครับ แบ่งกันไปครับ ใครมาเจอก็ตีไปครับ งั้นเราก็กลับบ้านแล้วกันครับ ทำครบมาอย่างดีครับ ไปกันครับผมกลับบ้านดีกว่า ไปเอามิมของเราแล้วก็กลับไปที่รถครับ นี่นะครับมิมเรา ได้ตอนบ่าย4ลังครับ มีจะลังแจ่มๆครับ ดูก้อนน้ำแต่ละลังครับ คุ้มอยู่ครับอยู่รถอีก3หลังครับ เรา มาขายของครับ มาขาย เสื้อผ้าของใช้ครับ ประเด็น หาก็ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3 โมงครับกลับบ้านครับ ปั๊บเก็บมิ้มไป ใส่กล่องที่รถดีกว่าครับ เดินกลับมาจะถึงรถแล้วครับ รังยังใหญ่ครับ พุ่มไม้ล้มครับ ก็น้ำอุ่มๆครับ ไปนะครับ จุดครบแล้วก็ตัดมันดูครับ ก็น้ำครับยักษ์ใหญ่เหมือนเดิมครับ ตัวอ่อนสวยๆครับ ก็น้ำใหญ่มากครับ ไม่ยาวครับแต่ใหญ่อ้วนเลยครับ ไปครับไปรถดีกว่า
มันสิได้ให้ดอกมันหาได้ได้เบิดเพราะว่ามันรับปากผู้อื่นแล้ว
นี่ครับมิมที่เราได้วันนี้ครับ
มีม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 
มีแต่ก้อนใหญ่ๆนะครับ
คือบักตาลน่ะพาได้กับมันกับบ่ให้กินมาพอกันมันบ่พอโอเดอร์มันเป็นทางถูกเพื่อเกี่ยวเขาเอาไปไว้ให้
นี่ครับ
นะ
พี่ไปไว้เอง
ครับน้ำมิ้มก็ได้เกือบ2 ขวดครับ ใส่แบนได้2แบนครับแล้วก็ขวดกลม ได้เกือบเต็มขวดครับ แล้วก็ขายลังไปอีก 4-5 ลังครับ ได้แค่นี้ก็โอเคครับ ได้ ตัง1,000 กว่าบาทครับ ไม่ได้ตั้งใจไปหาครับไปขายของ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปขายบ้านหนึ่งครับ ไม่รู้จะมีไม่หาหรือเปล่าครับ ก็ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับเอาไว้พบเจอกันใหม่ครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ น้ำ มิ้มสีข้นมากครับ ลูกค้าสั่งนะครับวันนี้ตามปกติผมก็ไม่ค่อยคั้นขายครับ